สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายด
เอฟีซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง
วางดังแน่เล่งเสียงเล่งเสียงพี่น้องวาง
โอ้โหกับสองน้องอ่อนสองศูนย์เช่นเคยเนาะพี่น้องอันนี้ก็อ่อนก็หากันเลยมาตรงนี้แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเครื่อง ว่าสิไปตลาดพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้พ่อเยโอเพิ่นสิขาวครัวเพิ่นสิผัดเผ็ดกบเนาะก็เลยไปหาซื้อเครื่องในตลาดมาให้เพิ่นผัดเนาะพี่น้อง มันทันมันบ่มีเพียงในเฮือนมักพริกกะเบิดนะพี่น้องมักพริก มักพริกเป็นเนาะเป็นนัวกะเบิดก็เลยไปซื้อเนาะไปซื้อในตลาดมันซอกเลยพี่น้องตลาดใกล้ๆบ้านใกล้ๆเออมีตลาด
พริกแดง มีตลาดนัดเด้แรงวันแรงวันอันซุก
ส่วนสะดีมไปนำพี่น้อง
น้องอ่อนเป็นคนขับรถนะจ๊ะ น้ำเต็มไฮเต็มขั้นนะจ๊ะพี่น้อง น้ำเต็มไฮเต็มขั้น โอ้คุ้ยคุ้ยเสียสะอ่อน เสียน้องอ่อนเอ้ย อู้มัน สิบวิว มาหอดแล้วนะพี่น้อง ไปสะอ่อนพาเรา อ่อนอย่าให้เอื้อลืมซื้อดักแดะให้เราเด้อ เออสิบพันเอาตัวบอเอาตัวบอทอดเด้ออ่ะ
มันบ่ได้หลายสิบพัน
อันมีอันนี้ทอดหรือหนึ่ง มีตัวหนึ่งอยู่ บ่
อืม
เพราะว่าเขาจะผักซื้อเขาจะบ่เขาจะบ่เอาทอด
มาเปิดเบิ่งดูอันจิรีดแล้วนะ
เอามาหนึ่งเองเนาะเนาะ
เออเป็นนึ่งเองนี่
เขาว่า เอาทงสิบ
เจ๊จิรีดเอาขึ้นมาด้วย
เอาทงสิบ ฮะ
เอาอันเดียว
เอาทงเดียว
ใส่ถุงแล้วนะ
เขาจะผักซื้อบนบ่มีอันนั้น บ่มีหนึ่ง
สามสิบบ่ นี่นะ
เด้ มาแต่ได้แม่
มันละพัน
มาละพัน
มันละพัน
มาละพัน
เอามาเดียวบ่
อ่ะ แล้วปลูกเองจ้ะ แม่ยายปลูกเองพี่น้องผักกะเพรา สอนสิผัดกะเพราเป็ดผัดเผ็ดกะเพรากบ
บ้านเลยนี่
ท้องทัดอ่ะ
ห้าพัน
ก็อยากเอาอยู่
เอากันได้ลงไหม
อ่ะพอดีเป็นสองทง สองทง น้ำหวาน หมักแกรง
กินแล้วกินแล้วกินแล้วบ่มีไปกินกินแล้วแม่แล้วใส่กระตาไหม
น้องตอนนี้ออนก็มาฮอดเที่ยวเรียบร้อยเนาะมาแต่ตลาดเนาะพี่น้องมาแต่ตลาดแรงบัดสองเนาะพี่น้องไปหาซื้อเครื่องมาให้พ่อโยเพิ่นเฮ็ดผัดเผ็ดกบเนาะอ่อนน่ะสิดังไผ่ ดังไผ่เฮ็ดเวียกเมียนให้เพิ่นแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเนาะพี่น้องให้เพิ่นเป็นคนผัดเพิ่นผัดแซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องพ่อโยเพิ่นกำลังเผากบเนาะ ให้เพิ่นคั่วหายบัดนี้เปลี่ยนอ่อนสิ อันนี้เองอ่อนสิผัดเนาะพี่น้อง พอเพิ่นสิไปบันซอก
เผาดับ กลิ่นคาว เพื่อบ่ให้มันคาว เราต้องดับกลิ่นคาวเขา ตัวคาวมันก็อยู่ในหลืบหนังมันนี่เนาะเขาเผาแล้วก็มันก็บ่คาวปานใด
กบตัวเดียวพี่น้องสิผัดใส่หน่อไม้กับอันมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ
ผัดกะเพรา บ่มีผัดเผ็ด <laughs> พริกบ่มี
อืมเผานี่พี่น้อง พอโยเพิ่นอันเผาไว้อ่อนเนาะให้อ่อนซับเองนะพี่น้องเพิ่นสิไปบันซอกเนาะพี่น้องเพิ่นมีเวียกเนาะก็เลยอ่อนต้องได้เป็นคนพัดต้องมีว่าใส่เพิ่นเป็นคนพัดให้กินพี่น้อง อย่านะอ่อนฟัดกระแจะเพื่อกันเนาะพี่น้องเนาะนี่กบกบตัวเดียวพี่น้องกบหน้า พอโยเพิ่นหามาแต่มื้อนั้นพุ่นพี่น้องก็เลยว่าสิเฮ็ดผัดเผ็ดกบเนาะ ลงมือกันเลยพี่น้อง พี่น้อง นี่กบ กบเผาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องพอโยเพิ่นเผาหายเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะ อ่อนสิซับซับพี่น้อง อุ้ย อุ้ยเหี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 ย กบตัวใหญ่แฮะพี่น้องเอ้ยกบหน้า กบหน้าแล้วพอโยเพิ่นไปหาบางพ้นตกนี่นะพี่น้อง อุ้ย อืมพี่น้องนะ เสียดายแต่บ่มีตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยื้อน้ำ นี่พี่น้องแล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ก็ห้าเอาในหน้าเลยพี่น้องนี่ เรื่องหน่อเดียวก็เลยเอาเสียมาพัดซะเลยพี่น้อง กบนะเฮาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซอยนี้เลย มักตอนใหญ่ก็ทอดตอนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ทอดตอนน้อยๆเนาะ อืม ป้าวันวันนอน้อยอะคือได้ลายเด้อพี่น้องเนี่ย ซอยหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ อื่นก็พักโรงเรียน ช่วงนี้ก็ยังแบบยังมีได้ยินข่าวโควิดโควิดมาเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องระมัดระวังตัวด้วยพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยพี่น้องเด้อทางนี้ก็ยังย้านด้วยกันพี่น้องอ่อนนะท่านได้ซักวัคซีนจ้ะ ทางเบิงบางเทื่อก็สิไปซักพอหมู่เนาะแต่ซักดีเพิ่นซักมาแล้วพี่น้องยังแต่อ่อนทันได้ซัก ซักฟรีนะพี่น้อง ลงทะเบียนซักอยู่ อิหยังรักแปดบ่รักเจ็ดพี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ตำบักพริกไว้เลยเนาะพี่น้อง แล้วอันนี้ก็แล้วแต่เด้อไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆไผบ่มักเผ็ดก็บ่ใส่หลายนะพี่น้องเนาะ ตามใจเลย แต่ว่าเรื่องผัดนี่อ่อนยกให้พออ่อนเลยได้อพี่น้องเอ้ยอ่อนนี่ก็เบิ่งตามเราเฮ็ดแล้วก็จื้อเอาอาจบ่แซ่บคือเราเฮ็ดได้เราเฮ็ดแซ่บ พออ่อนเป็นคนเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บผู้ชายส่วนหลายก็จะมักเฮ็ดกินแซ่บแต่ส่วนหลายก็จะบ่อยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้อยหัดเฮ็ดกินน่ะเฮ็ดแซ่บแฮงนี่พี่น้องเอ้ยเวลาเขาจะผัดเพียงเฮ็ดเพียงเขาจะเฮ็ดแซ่บ อุ้ยเขาเทียมใส่นี่ นี่เขาเทียม ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ ตามตามพี่น้องเลย ระวังมันกระเด็นใส่ตาตัวเองนั่นแหละ ตำพ่อหยาบๆพี่น้องบ่แหลกค่ะก็ได้ พี่น้องนี่ผัก ผักอันผักกะเพราพี่น้องแต่ในร้านเฮือนอ่อนก็มีเนาะก็งามคือกันแต่ว่าอ่อนเห็นเราขาย ผู้ถาเขาเจ้าขายมัดละพันหนึงก็เลยซื้อซอยลาวพี่น้องเอ้ย เด็ดเอาแต่ยอนอ่อนมันพี่น้อง ในร้านเฮือนที่จริงกับปูพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอีโตเนาะก็เลยซื้อซอยเขาเจ้ามัดละพันหนึงพี่น้องเอ้ย พันกีบ อ่อนมาพัดใส่เวลาพัดยังอ่ะมาผัดกะเพราอ่อนใส่หลายๆเพราะมันหอมอ่อนเป็นคนมากินผัดกะเพราเลยพี่น้องเอ้ย พอมันหอมนะพี่น้องถ้ามีคนมาคืออ่อนอยู่อะ ใส่หลายๆบางคนก็จะว่าซุนนะแต่สำหรับอ่อนว่าหอม ต้มหอยนี่ก็ใส่ได้กันดับกลิ่นมันจังหอม พอโยโอว่าต้นยังมาเพิ่นสิพาแต่เพิ่นไปเวียกเพิ่นพี่น้องอยู่บ้านซอก เพิ่นว่าสิมาค่ำๆพุ่นแหละ เป็นหยังนี่ก็คือคือผู้สืบทอดสูตรของพ่อโยโอแต่ว่า บ่อันนี้ซำใดบ่ปานใดพี่น้องเพิ่นผัดแซ่บกว่า นี่พี่น้องผัดแล้วก็อันนี้บ่แม่นผัดแต่ว่าไปแล้วอันนี้เด็ดแล้วก็สิเอาไปล้างพี่น้อง พี่น้องเทน้ำมันลงไป หลังจากเสร็จแล้วเราก็เริ่มผัดเลยนะพี่น้อง โอ้โหโคกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง พริกที่เราอันตำไปแล้วกับ โตเมนโทที่ไข่กันอยู่ <laughs> พวกเทียมพี่น้อง พวกเทียมกับพริกเนาะ ขัวมันหอมๆจังเริ่มเอาจังเอากบลงไปเด้อพี่น้อง
ผัดเผ็ด
ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบพี่น้องหรือว่าผัดเผ็ดโอ้ผัดกะเพรากบ
เผ็ดคือกันนะแซงพริกอยู่พี่น้องเอ้ย
หอม อุ่นแล้วเขาจะเอานะ
อืม ย่าง ไปโยอุ่นแล้วบ่จ๊ะ
อืมอืม
พี่น้องหลังจากพริกได้กินว่าหอมแล้วก็เอากบลงไปเลยเด้อพี่น้อง นี่ กบอันนี้เพิ่นโอ้เพิ่นเผาเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม กบลงไปเลยพี่น้อง
อืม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 
น้ำมันเลย น้ำมันหอย ใส่ตามความมักโลด <laughs> ผมมีสูตรเด้อ เฮ็ดตามความชื่นชอบ น้ำตาลกะเอาเลยพี่น้อง มักหวานก็ใส่หลายๆมักบ่หวานก็ใส่น้อยหนึ่ง คนเฮ็ดกินบ่ต้องแบบใส่บอกใส่บวงกะเอาเองเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย อืมหอม
หอมมะลิ
ข้าวเป็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อาหารจานเดียวนะพี่น้องมื้อนี้ผัดกะเพรา
เพิ่นโอ้ก็คือสีคำๆผุนแล้วเพิ่นไปบันซอกมื้อนี้
ผัดกระเพรากบ
มันไปเวียกอยู่บันซอก เป็นนัว พอดีเบิดเลย อืมพี่น้องหอมเลย อืม อืม กบหน้าพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้อง อันนี้ก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยขัวไว้สักพักแล้วเนาะอีกอย่างกบเฮากับเพรานี่แหละพี่น้อง หลังจากที่ว่าสุกแล้วก็ นี่พี่น้องใบกะเพราลงไปเลย ใบกะเพรา ใส่หลายยังหอมพี่น้องเอ้ยของแซ่บ ผัดเผ็ดกบนานะจ๊ะมื้อนี้ นี่พี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองกินเอง บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาพี่น้อง อ่าพี่น้อง หน้าตาสีสันก็พอได้นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องหน้าตา ขี้มือล้วนๆพี่น้อง ผัดเผ็ดกบนานะพี่น้องเนาะใส่หน่อไม้ ต้ม อืม มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัด หลังจากผัดแล้วพี่น้องหน้าตาสีสันก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวสองคนก็ไม่แย่หน่อยมื้อนี้นะพ่อใหญ่
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่โอ้เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
หากลับมาแต่นามาเด้อมาเด้อ
อันนี้เพิ่นน่าก็มาแต่ซอยลุงเนาะ อายเพิ่นเนาะ
แล้วแล้วบัดนี้ลุงนะเหลือหน้าให้เดียวแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
แม่อิงเพิ่นนอนเบิ่งดินโทรศัพท์อยู่พี่น้อง สงสัยเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นกินไข่ดาวก็พอเพิ่น วังสี่โมงครึ่ง กินข้าวเด้อพี่น้องนี่
เขาเด้อแซ่บๆเด้อเสียปลาเรื่องเมื่อกี้เห็นยังมา
ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เรื่องกินแล่นวะยะ
ผัดกรบคนว่า มามาพี่น้องมา พอเลิศไปจะคือบ่เห็นว่ะ กินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหิว หิวหิวหิว อืม แต่ว่าปลาเรื่อง แม่มา ผัดกะเพรากบ
ราดลงไปขาวเลย จ้า ผัดใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ว่าสิใส่อัน ไปโอนว่าใส่หมกถั่วนำเด้หมกถั่วอยู่เพียงหอเลยบ่ใส่ กะเพรากบ อืม อืม
ครับครับพี่น้อง
อืม ดูมัน หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ เลยพี่น้อง อืม จับเอา อืม ข่าวว่าฝนสิตกหาตกบ่แห้งเนาะแม่เนาะ
ตกแห้งเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ตกแห้งอยู่น้ำหน้าลงได้บ่ได้จูบใส่
บ่หาตกตกคราวเดียวนะ
ตกคนเดียว
มันก็แดดออกคือเก่า
แต่ว่าน่ะน้ำแห้ง น้ำหน้าลงได้หงกูกูให้
ทอนกบ น้องออนก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนเก่าเนาะพี่น้องเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย